พ่อบาร์มันให้ลูกตัวเล็กในท้อง โตไวหลังคลอดจริงไหม อายุ 14 วันโตแค่ไหนมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูลูกวัวนะครับ ซึ่งเกิดจากแม่วัวพันธุ์พื้นเมือง กับพ่อบาร์มันเลือดร้อย อายุ 14 วัน มาดูกันครับว่าตอนนี้โตแค่ไหนนะครับ อันนี้คือลักษณะของลูกวัวที่เกิดจากแม่วัวพันธุ์พื้นเมือง ผสมกับพ่อเลือดร้อยอายุ 14 วันนะครับ นี่คือลักษณะของแม่วัวนะครับ แม่วัวก็เป็นแม่วัวพันธุ์พื้นเมือง สูงประมาณ 120 เซนนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ผสมกับพ่อเลือดร้อย ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินนะครับ ที่มีคนบอกว่า ข้อดีของพ่อบาร์มันก็คือว่า ลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยมันจะตัวเล็กมันจะคลอดง่าย แต่ว่าพอมันคลอดออกมาแล้วเนี่ยลูกมันจะโตไวนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูกันนะครับ อันนี้คือลูกวัวนะครับที่เกิดจากพ่อบาร์มันเลือดร้อยนะครับ แม่ของวัวตัวนี้ก็คลอดเองได้ปกตินะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคนช่วยอะไรนะครับ อันนี้คือลักษณะของวัวแรกเกิดนะครับอายุ 6 ชั่วโมงนะครับนี่หลังเกิด 6 ชั่วโมงก็ตัวประมาณนี้นะครับ ก็สูงประมาณ 70 เซนถามว่าลูกวัวตัวนี้มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่ อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลูกวัวตัวนี้นะครับ มันสามารถคลอดเองได้ปกตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องช่วยเหลืออะไรเลยนะครับ ก็คือแม่ของมันเนี่ยเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองตัวเล็กๆก็สามารถคลอดวัวตัวนี้ได้ปกติ ก็แสดงว่าลูกวัวตัวนี้ตอนที่อยู่ในท้องมันก็ตัวไม่ใหญ่นะครับทำให้มันสามารถคลอดเองได้ ถ้าลูกมันตัวใหญ่มันก็คงจะคลอดเองไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าลูกวัวตัวนี้ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ จึงสามารถคลอดได้เองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลูกวัวนะครับ ตอนอายุได้ 14 วัน ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็ถือว่าตัวไวเหมือนกันนะครับ ตอนที่เกิดมาเนี่ยมันจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แต่พออายุ 14 วัน 2 สัปดาห์นะครับ มันจะตัวใหญ่มากเลยนะครับ คือแข้งขาจะใหญ่จะยาวนะครับ นี่คือลักษณะของลูกวัว อายุ 14 วันนะครับ นี่พาคนมาดูนะครับ ลูกวัวที่เกิดจากแม่พันธุ์พื้นเมืองตัวไม่ใหญ่ ผสมกับพ่อเลือดร้อยนะครับ ตอนเกิดมาก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้อายุ 14 วันนี่ตัวโตมากเลยนะครับ ก็แสดงว่าลูกวัวบาร์มันเนี่ย ตอนอยู่ในท้องตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่ แต่พอคลอดมาแล้วมันจะโตไวมากเลยนะครับ เปรียบเทียบกับลูกวัวตัวสีขาวนะครับ ลูกวัวตัวสีขาวนี้เกิดจากแม่พันธุ์พื้นเมืองผสมกับพ่อคุมฝูงนะครับ อายุ 6 เดือนเห็นไหมครับ สูงเกือบเท่ากันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ วัวตัวหนึ่ง6 เดือน อีกตัวหนึ่ง14 วันเนี่ยโตใกล้เคียงกันมากเลยเห็นไหมครับนี่ดูความสูงเลยนะครับความสูงใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ก็แสดงว่าลูกวัวเนี่ยโตไวมากเลยนะครับ ก็คือ อายุ 14 วันเนี่ยสูงเท่ากับวัวอายุ 6 เดือนเลยนะครับ ยืนเทียบกันแล้วเนี่ยสูงเท่ากันเลยนะครับ วัว 14 เดือน สูงเท่ากับวัวอายุ 6 เดือนเลยนะครับ ก็แสดงว่า ลูกวัวบาร์มันนะครับ ที่เกิดจากพ่อบาร์มันเลือดร้อย ก็โตไวนะครับหลังจากที่คลอดออกมาแล้วนี่ครับแป๊บเดียวเองนะครับ สูงเท่ากับวัวอายุ 6 เดือนเลยครับนี่ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ตรงผมเองนะครับ ที่เอาวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ผสมกับพ่อเลือดร้อย ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะคลอดได้ไหมนะครับ สุดท้ายมันก็คลอดได้ปกตินะครับ แล้วลูกวัวก็โตไวมากเลยนะครับ ก็เลยเอามาเป็นแนวทาง ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าลูกวัวตัวนี้ อายุ1 เดือน อายุ 6 เดือน อายุ 1 ปี มันจะโตแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ